สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนเลย ก็กลับมาพบกับ Cha เย็นในเกม ARK SURVIVAL EVOLVED วันนี้เนี่ย Cha เย็นก็จะมาเล่นกับเพื่อนนะทุกคน เพราะว่ารู้สึกว่าเล่นคนเดียวเนี่ยมัน โอ้ยไออีกแล้ว รู้สึกว่าเล่นคนเดียวมันเล่นยากนะทุกคน เราก็จะมาเล่นกับเพื่อนนะ แล้วก็จุดประสงค์ของการเล่น series Ragnarok ของเราเนี่ยก็คือ เราจะไปเป็นโจรปล้นชาวบ้านกันนะทุกคนโดยก่อนที่เราจะไปปล้นชาวบ้านเนี่ยเราก็ต้องมีอุปกรณ์เสริม แต่อย่างเช่นนะอาจจะเป็นไดโนเสาร์จับไข่ไวเวิร์นอะไรเงี้ยทุกคน พอเราป่วนแล้วก็ขโมยของเซิร์ฟนี้เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเอาของไปทิ้งไว้ในใต้น้ำนะทุกคน <laughs> ช่วยจำกันไว้ด้วยนะบางที Cha เย็นแบบ EP จะจบแล้วลืมเอาของไปทิ้งไว้ใต้น้ำอะไรเงี้ย โอเค เดี๋ยวเรามาเข้าร่วมเผ่ากับเพื่อนก่อนเลยดีกว่านะทุกคน ไปไหนแล้วอ่ะ ตอนนี้มันก็มืดแล้วนะทุกคนโอเค นี่กำลังต่อยมอชช็อปอยู่เลยนะ คือติดพิษด้วยนะทุกคน โอ้โห ดูไอกัน นี่เราก็จะแป๊บหนึ่งนะ โอเค ปึ๊บ ตอนนี้ว่าเราจะเป็นเผ่าเดียวกันแล้วปะเราใช่ไหม โอเค พอเราเป็นเผ่าเดียวกันแล้วเนี่ย เราก็จะมีชื่อของเขาเป็นสีเขียวๆนะทุกคน ถ้าเราอยู่ที่ไหนไกลๆเราก็จะสามารถเห็นคนในเผ่าของเราได้นะ Cha เย็นเปิดโหมด God แป๊บ <laughs> โหมดแห่งความขี้โกงนะทุกคนนะ ทีนี้เนี่ย Cha เย็นก็จะ เอาเป็นว่าเราจะมาหาที่สร้างบ้านกันก่อนนะทุกคน เพราะว่าบ้านหลังเก่าของ Cha เย็นเนี่ยรู้สึกว่ามันจะไกลจาก แหล่งไวเวิร์นเกินไปนะ แต่สถานที่ตรงนี้เนี่ยคือมันจะใกล้กับ ไวเวิร์นพอดีนะทุกคน พอดีเลย เดี๋ยว Cha เย็นจะมาสร้างบ้านกันเลยดีกว่า เอ๊ะแต่ก็มีบ้านคนอื่นอยู่แล้วนะทุกคน เราสามารถ ใช้ประตูได้เลยนะเนี่ย แต่ว่ามันก็ขึ้นว่าเป็นแบบใครเป็นคนสร้างนะทุกคน โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปสร้างบ้านกันเลยดีกว่า สำหรับหินที่มันเป็นมนๆอย่างนี้เนี่ย ถ้า Cha เย็นจำไม่ผิดอะมันจะมีเหล็กเยอะไม่ใช่เหรอ โอเคเหล็กเยอะมาก เหล็กเยอะมากเลยทุกคน อะไรวะเนี่ย เอ้ยนี่ไงนี่ไง เหล็กขึ้นแล้วเนี่ยหินแบบนี้มีโอกาสที่จะ drop เหล็กเยอะนะ เดี๋ยว Cha เย็นขอ up น้ำหนักก่อนรู้สึกน้ำหนักตัวเองมีนิดเดียว เนี่ยมันจะมียาอยู่ไม่ใช่เหรอ Cha เย็นรู้สึกว่ามันจะมียาแก้พิษอยู่นะ โอเค เอ้ยอาจจะเป็นอันนี้ปะใช้อะไรเดี๋ยวโอ้ ใช้ เขาเรียกว่าอะไรนะ ใช้ปลิงเลยนะทุกคนมันจะเป็นลีชบัตนี่ปลิงหรือเปล่า เขาปลิงเหรอ ใช่เหรอ นั่นแหละ ช่างมันเถอะ แล้วก็สิ่งที่จะเป็นอาวุธได้ โอ้โห มี toilet Cha เย็นเอามาทำอะไรกันนะ มีเบียร์ด้วยนะที่คนที่หมักเบียร์ โอเค ขอเป็น bear trap สักอันนึงละกัน เอาไว้ดักชาวบ้านชาวเมืองที่อยากจะเข้ามาในบ้านเราแล้วก็ดักไปซะเลย เอาล่ะทุกคนเดี๋ยว Cha เย็นจะพาทุกคนเนี่ยว้าไปตอนที่ Cha เย็นเนี่ยทำบ้านเสร็จแล้วแล้วกันนะ ไปกันเลย โอเคนะทุกคนบ้าน Cha เย็นก็ <laughs> หลังจากผ่านมาแล้วหลายนาทีก็ได้แค่นี้นะทุกคน <laughs> ยังไม่มีกำแพงไม่มีอะไรเลย โอเค เดี๋ยว Cha เย็นจะมาจับพาราซอนะทุกคนเพื่อที่ว่าเราจะไป เอาไปฟาร์มเบอร์รี่ทำค่าสลบ เราจะเอาพาราซอที่เวลไม่เยอะนะทุกคน เวลไม่เยอะ เวลไม่เยอะตรงไหนเนี่ย Cha เย็นจะต้องมีกระบองด้วยนะ เพื่อที่เราจะได้เอาไป ทำค่าสลบพาราซอได้ง่ายๆนะทุกคน จริงๆแล้ว Cha เย็นไม่ได้อยากได้พาราซอเวลเยอะเลย เพราะว่ามันจะทำให้สลบ ยาก แต่ว่า Cha เย็นไม่มีแทสแล้วนะทุกคน และคือแหล่งตรงนี้เนี่ย จะบอกว่าแทสก็โอ้ยเป็นอะไรที่ยากเหลือเกิน โอเค ระหว่างนี้เนี่ย Cha เย็นจะเอา ลูกดอกยาสลบเอาไปทำใครมาทิ้งขยะไว้ตรงนี้เนี่ย โอ้ย หาครกไปเจอ อันนั้นเก็บไปละ เออช่างเถอะ เราจะโอเคไม่มีลูกดอกค่าสลบนะทุกคน เพราะว่า เราจะต้อง ใช้เบอร์รี่เยอะมาก ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะคาโบล่า โบล่าก็ไม่มีเทส โอ้ย อะไรครับเนี่ย ไม่เป็นไรเราจับอย่างนี้ไปเลยละกันนะทุกคน ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ โอเคมา เราจะเหวี่ยงโบล่ากันเลย เรียบร้อย เราก็จะตีพาราซอตี ตี ตี ตีที่หัว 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 ตีอีก ตีอีก แล้วจะตีจนกว่าเจ้าตัวนี้จะสลบนะทุกคน ยังไม่เคยเห็น Cha เย็นแบบจับด้วยไม้กระบองใช่ไหมล่ะ <laughs> นี่ไงทำให้เห็นแล้ว เฮ้ย มันไม่สลบสักทีอะ อันตรายมาก โหเวล150นี่ค่าสลบมันจะขึ้นบ้างไหมเนี่ย โอ้ไม่สลบด้วย ช่วยตีหน่อย อุ้ยมันจะตายแล้วทุกคน นี่แน่ นี่แน่ เย็นนี้ค่ะนะ โอ้ย โอ้ยเดี๋ยว โอ้ยเดี๋ยว ไปไหนแล้วล่ะ แล้วใช่ไม่ได้เอาสปีดวิ่งซะด้วย โอเค ปล่อยมันไป เดี๋ยวมันก็วิ่งมา วิ่งมาจริงด้วย โอ้ย ปล่อยมันไปก่อนทุกคนใจเย็นเหนื่อย โอเค ลงน้ำมาละ โอเค โอเค โอ้ เราจะอ้อมไปตีเจ้าตัวนั้นอยู่ข้างนอกกันนะทุกคน ไอ้เจ้าตัวนี้ก็จะว่ายน้ำขึ้นมาข้างบนนี้ เขาเรียกว่ามันเป็นแผน ไม่ อันนี้ อย่าหนีสิ โอ้ย เหมือนวิ่งไล่จับอะ Cha เย็นอาจจะโดนปลาปริญญาฆ่าตายได้เลยเนี่ย ค่าสลบมันจะหมดหรือมันจะตายก่อนนะ เพื่อนไม่ได้ช่วย Cha เย็นเลย โอเคเราไม่เอาแล้วนะทุกคนตอนนี้มันจับยากเกินไป โบล่าที่ทำก็ช่างมันเถอะนะทุกคนเราเจอกะลีมิมัดเวล15นะทุกคนไม่รู้ว่าเราใช้อานได้หรือเปล่าฟาร์มได้ไหมนะโอ้
Okay.
โหใช้เหล็ก25ผมจะไปลม ไม่เป็นไรจับมาไว้สักตัวหนึ่งนะทุกคนเผื่อมันจะมีประโยชน์อะไรสักอย่าง นี่เราก็จะทำการ เล็งไอ้เจ้ากะลีมิมัดแล้วก็ ว้าย คว้างไม่โดน โอเค เหลืออันสุดท้ายแล้วนะกะลีมิมัด โอเค เอ้ากะลีมิมัด กะลีมิมัดไม่สามารถที่จะใช้โบล่า ขว้างใส่ได้นะทุกคน
Oh no!
<laughs> มีคนเอาบ้านน้ำมาแล้วทุกคนดู อะไรครับเนี่ยเขาจะมาตีเราหรือเปล่าถ้าเขามาตีเราแล้วก็เราจะแทงหน้าเขานะทุกคน ช่วงนี้เราเป็นวัยเริ่มต้นนะอ่ะจริงๆก็คือเราสามารถโดนขโมยของได้เลยเนี่ยชีนต้องสร้างกำแพงก่อนหรือเปล่านะนี่เดี๋ยวชีนเซตพินไว้เป็น โอเคชีนไม่บอก เวลาจะเข้าก็ต้องเข้าด้วยพินนะฮะ ทุกคนเข้าไปอีกแล้วอ่ะ <laughs> เข้าไปอีกแล้ว โอเค ไอ้นี่ยังตัวเดิมอยู่ใช่ไหมเนี่ยมันอย่าบอกว่าเวล150เหมือนเดิมนะ โอเคเวล150เหมือนเดิมนะทุกคนเราต้อง ยอมรับและทำใจ ทีนี้นะชยิงคิดว่าจะข้ามขั้นไป ยิงลูกดอกใส่ไอ้เจ้าสามเขาเลยทุกคนเจ้าสามเขานี่เวล90โห เวล90นี่ต้องใช้ลูกดอกเท่าไหร่กันครับเนี่ย ตอนนี้เนี่ยชยินก็จะไปจับไอ้เจ้าสามเขานะทุกคนคือสามเขาเนี่ยมันจะมีเวล เท่าไหร่นะ เวล20อยู่ตัวหนึ่งนี่เป็นตัวสีแดงๆตัวนั้นนะทุกคนเฮ้ย จะเกี่ยวทำไมเนี่ย ตายละ อ้าวได้เลย ตกน้ำจม ได้นะทุกคนเดี๋ยวเราดูมีปัญหาละชยินว่าชยินต้องสร้างน้ำไว้ก่อนนะทุกคนเราเจอโจทย์แล้วนะทุกคนเราจำชื่อไม่ได้ด้วยประเด็น โอเคแล้วทุกคนเราจะเก็บเขาไว้ในใจเดี๋ยว Cha เย็นกลับไปดู ย้อนไปดูคลิปตัวเองก็ได้นะว่าเขาชื่ออะไรเดี๋ยวเราไปถล่มบ้านเขากัน เปิดมาก็หาเรื่องกันเลยนะทุกคน โอเคนะทุกคนตอนนี้ Cha เย็นก็จะไปตีสามเขาเพื่อที่จะรีบๆสร้างบ้านมาให้เสร็จนะทุกคนเพราะไม่อย่างนั้นแล้วก็ เราจะทำอะไรยากนะทุกคน เอาล่ะทุกคนมากันเลยเราจะเอาสามเขาแค่เวล20ก็พอแล้วนะเอาไว้สำหรับฟาร์ม แล้วสามเขามี2ตัว มันก็ไม่ใช่เรื่องเล่นนะทุกคนโอเคเราจะอยู่ระยะไกลๆ โอเคมาเลย นี่นั่นไง แป๊บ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  เอ้ยมันขึ้นมาได้เอ้ยโอ้ใช้ยิน slow life เลยเรียบร้อยทุกคนบ๊ายบาย โห ยากเหมือนกันนะเนี่ยลืมไปว่าถ้าเกิดว่าสามเขาตีแล้วมันจะมึนนะทุกคน เอาใหม่เลยเอาใหม่เลย โอเคนะทุกคนตอนนี้เนี่ย Cha เย็นก็ทำเป็นบ้านเรือแทนเพราะว่า คนอยู่เซิร์ฟเยอะเนี่ยก็จะมีคนมาป่วนเยอะนะทุกคนแล้วยิ่งเราเป็นมือใหม่ที่กำลังเข้ามานะมันก็อาจจะต้องใช้เวลาในการฟาร์มนิดนึงแล้วทรัพยากรเนี่ยก็หมดไปแล้ว
Oh no!
ชาเย็นก็เลยต้องมาฟาร์มเล็กๆน้อยๆจากแถวนี้นะทุกคน โอเค ก่อนที่เราจะออกเนี่ย Cha เย็นอยากจะทำภารกิจฆ่าใครสักคนก่อนนะก่อนที่จะออกจากเกาะนี้ เพราะว่ามีประเด็นตอนที่ Cha เย็นฟาร์มนะทุกคนแต่ว่า Cha เย็นไม่ได้อัดให้ดู ไม่รู้จะฆ่าเขาได้หรือเปล่าหรือเขาจะฆ่าเราได้ก็ รอดูกันอีกทีนะทุกคน Cha เย็นก็ได้จับไอ้เจ้าปีเตอร์มานะทุกคนมันไม่ได้ชื่อปีเตอร์มันคือ Pteranodon นะ Cha เย็นจับมันมาเพราะว่าเห็นมันเวลน้อยก็เลยคิดว่าน่าจะเอาไปใช้ประโยชน์อะไรได้สักอย่างนะทุกคน Cha เย็นก็เลยจับมันมา
Wow.
เล่นเซิร์ฟคนเดียวนี่ถ้าแบบว่า Cha เย็นยังไม่ค่อยเก่งใช่ไหมมันก็เลยแบบอาจจะเล่นนานเล่นยากนิดนึงนะทุกคน ก็ฟาร์มกันไป เอาล่ะทุกคนโอ้โห Cha เย็นลืมอัดคลิปอีกแล้วช็อตเด็ดช็อตดังเรากำลังตีเจ้าเมื่อกี้นี้อยู่นะทุกคนเมื่อกี้เป็น2 รุม 1นะทุกคน ทีเนี้ย Cha เย็นก็เก็บดักคุกไว้นี่ มันจะตื่นยังวะ เท่าไหร่อ่ะ นี่นะทุกคนในเจ้าตัวนี้มันจะตื่นแล้วนี่เลยโฉมหน้าคนที่ฆ่า Cha เย็นตอนที่ Cha เย็นฟาร์มนะทุกคนให้ Cha เย็นฟาร์มดีๆก็ไม่ชอบโอ้โห Cha เย็นเซตพินใหม่เลย โอเคทีนี้เราก็ดีกันเลยนะทุกคนโอ้โหผลงานของเราเมื่อกี้นี้น่ะ Cha เย็นอยากจะบอกไว้เลยว่าไอคนเนี้ยคือแบบ มาป่วน Cha เย็นตั้งแต่ Cha เย็นมาเล่นเนี่ยมาที่เนี่ยแรกๆเลยนะทุกคนโอ้โหนี่กาแบบ กะฆ่ากันเลยแล้วเลือดพี่แกคือ300นะทุกคนโอ้โห Cha เย็นอยากจะร้องไห้ แล้ว Cha เย็นอ่ะมีเลือดแค่100กว่าๆเองตอนเนี้ย Cha เย็นอ่ะพยายามที่จะรีบหนีนะทุกคนเพราะว่าไอคนเมื่อกี้เนี่ยมันจะตื่นแล้วถ้า Cha เย็นไม่รีบหนีแล้วก็ Cha เย็นแห้งแน่ <laughs> โอเค Cha เย็นขอพัก stamina แป๊บหนึ่งนะทุกคน จึ๊บโอเค ไปเลยทุกคน เดี๋ยว Cha เย็นจะให้เพื่อน Cha เย็นเนี่ยเอาเรือมาไว้ที่เดิมนะทุกคน ไม่รู้ว่าเพื่อนจะเอาเรือมาไว้ที่เดิมหรือเปล่าที่ที่เคยฟาร์มกันแรกๆนะทุกคน เอาละวิ่งไปเลย อยู่ไหนเนี่ย เอ้าเรือหาย อ้าวแย่แล้วนะทุกคน ตอนนี้เรือ หายไปแล้ว ตอนนี้เรากลับมาที่เดิมนะทุกคน แต่ว่าเพื่อนของเราเอาเรือไปไหนก็ไม่รู้แล้ว Cha เย็นจะหนีรอดไปเนี่ย เราจะไปดูโฉมหน้าคนตื่นเหรอ ว้าว น่าสนใจนะ ถ้าเรามีลูกดอกยาสลบแล้วก็ยิงไปอีกสักรอบนึงจะเป็นไร ขอขึ้นหน่อยครับ ขอขึ้นหน่อยครับ นี่นะทุกคน ตอนนี้เนี่ย Cha เย็นก็ขึ้นมา ที่นี่แล้วนะทุกคน อันนี้คือบ้านของ Cha เย็นนะทุกคน อย่าเรียกบ้านเลยดีกว่า เรียก เรียกอะไรดีอะ <laughs> เรียกบ้านทรงต่ำนะทุกคน ตอนนี้เราก็ขังคุกไว้แล้ว เราก็จะหนีแล้วทุกคน เผื่อไอ้เจ้าคนนั้นเนี่ยออกมาได้นะ แต่เอาเข้าจริงแล้วอ่ะ มันก็จะออกมายากหน่อยนะทุกคน เพราะว่า Cha เย็นอะ set PIN code อะไรไว้เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยว Cha เย็นต้องเอา บ้านของ Cha เย็นเนี่ยไปไว้ที่ที่รู้สึกว่าปลอดภัยกว่านี้สักหน่อยนึง แล้วเดี๋ยวเราจะได้ปิดคลิปกัน โอ้โห ว้าว วิวดีสุดๆ เอาล่ะทุกคน mission สำหรับวันนี้ก็ complete ไปแล้วนะ Cha เย็นก็แบบตอนแรกอ่ะจะเอา mission ทำบ้านใช่ไหม แต่ระหว่างทำบ้านอ่ะมันเกิดเหตุการณ์ที่ว่าแบบมันมีคนมาตี Cha เย็นนะทุกคน เฮ้อ Cha เย็นก็เลยสร้างกับดักแล้วก็ขังไว้ในนั้นซะเลย เอาล่ะทุกคนเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เดี๋ยวเราเจอกัน EP หน้าสำหรับ EP นี้เนี่ย Cha เย็นก็ได้ไอ้เจ้า Pteranodon แล้วก็บ้านแล้วก็ขังคนที่มันมึนใส่ Cha เย็นนะทุกคน เอาล่ะ แล้วเราเจอกันคลิปหน้านะทุกคน บ๊ายบาย